รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสถาบันวิจัยไม้กลายเป็นหิน และทรัพยากรธรณีภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าที่นี่นะคะเป็นสถาบันไม้กลายเป็นหินแห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่ที่บ้านโปกเดือน 5 ตำบลสุรนารี อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 80 ไร่นะคะ มีอยู่ 3 โซนหลักค่ะ โซนแรกนะคะก็คือโซนไม้กลายเป็นหินนี่เลยค่ะ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็โซนที่ 2 นะคะจะเป็นช้างดึกดำบรรพ์และโซนสุดท้ายนะคะ จะเป็นไดโนเสาร์ ซึ่งวันนี้ก็จะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับ 3 โซนหลักนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลย
พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินแห่งนี้ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินแห่งแรกและแห่งเดียวในทวีปเอเชีย และเป็น1ใน7ของพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินทั่วโลก ภายในอาคารหลังแรกซึ่งอยู่ตรงกลางนั้น จะเป็นส่วนจัดแสดงต้นไม้กลายเป็นหินชนิดต่างๆ เราก็จะได้รับความรู้เกี่ยวกับการกำเนิดโลก และการเกิดไม้กลายเป็นหินจากการชมวิดีทัศน์ ภายในห้องชมวิดีทัศน์อีกด้วย ซึ่งเราอยากแนะนำค่ะ เพราะนอกจากจะได้รับความรู้แล้วยังมีอะไรสนุกๆด้วย ซึ่งเราไม่ขอบอกค่ะ เพราะว่าต้องมาสัมผัสด้วยตนเองเท่านั้น ห้องแรกก็จะเป็นเรื่องของการกำเนิดโลกและยุคของชั้นหินต่างๆ ห้องที่2จะให้ความรู้ว่าไม้กลายเป็นหินได้อย่างไร ซึ่งสิ่งที่เราได้รับจากอาคารหลังแรกนี้ก็คือ ต้นไม้กลายเป็นหินของจริง ไม้กลายเป็นหินนั้นเกิดจากการที่ต้นไม้ถูกทับถมในตะกอนดิน โดยปราศจากอากาศ และสัตว์ที่เป็นผู้ย่อยสลายเข้าไปรบกวน ทำให้ต้นไม้ไม่เกิดการเน่าเปื่อยผุพัง แต่ยังคงรูปไว้เช่นนั้น และต่อมาเกิดการเปลี่ยนแปลงทางภูมิประเทศ ทำให้เกิดมีน้ำท่วมขัง หรือเกิดกระแสน้ำใต้ดินไหลผ่าน ซึ่งในน้ำนั้นยังมีแร่ธาตุจำพวกซิลิก้าอยู่มาก ทำให้สารซิลิก้าเหล่านี้ค่อยๆเข้าไปแทนที่เนื้อไม้ ในระดับโมเลกุล จนแทนที่เนื้อไม้ทั้งหมด ซึ่งสารเหล่านี้มีคุณสมบัติแข็งเหมือนหิน ทำให้เรียกกันว่า ไม้กลายเป็นหิน ไม้กลายเป็นหินนั้นเป็นแหล่งศึกษาชั้นยอดของนักบรรพชีวินวิทยา เนื่องจากมันยังคงโครงสร้างของไม้ดั้งเดิมเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็น วงปี เสี้ยน หนาม ดอก ราก ใบ ท่อลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ ซึ่งทำให้เราสามารถศึกษาต้นไม้เหล่านี้ได้ไม่ต่างจากต้นไม้จริงๆเลยทีเดียวค่ะ ไม้กลายเป็นหินที่พบส่วนใหญ่ในบริเวณภาคอีสานนี้ จะเป็นไม้จำพวกปาล์ม ปรง เฟิร์น แปะก๊วย กก และก็สน ซึ่งต้นไม้ที่มีชีวิตอยู่ในมหายุคมีโซโซอิก ในมหายุคนั้น แผ่นดินอีสาน ถือว่าเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำและยังมีหนองบึงและทะเลสาบน้ำจืดมากมาย ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนชื้นมีฝนตกชุก จึงทำให้แผ่นดินอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ และพืชน้ำ แต่ยังไม่มีต้นหญ้าและไม้ดอก สำหรับต้นนี้คือไม้กลายเป็นหินที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดนครราชสีมา จากอำเภอวังน้ำเขียว อายุกว่า 150 ล้านปี นอกจากไม้กลายเป็นหินแล้วในบางครั้ง ไม้ก็จะกลายเป็นอัญมณีอันมีค่าอีกด้วย ซึ่งการเกิดไม้เป็นอัญมณีนี้ก็ไม่ต่างจากการเกิดไม้กลายเป็นหิน เพียงแต่ว่าแร่ธาตุที่เข้าไปแทนที่นั้นไม่ใช่ซิลิก้า แต่เป็นแร่อัญมณี เช่นโอปอลนั่นเอง เนื้อไม้นั้นอาจจะมีสีแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับแร่ที่เข้าไปผสม เช่น แร่เหล็ก จะทำให้ไม้มีสีออกเหลืองไปจนถึงแดง จบจากอาคารแรกเราจะเดินทางเข้าสู่อาคารหลังที่สอง ซึ่งจะเป็นเรื่องของซากสัตว์ดึกดำบรรพ์ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งไฮไลท์ของนครราชสีมา เพราะว่าเป็นแหล่งที่ค้นพบซากสัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิดนี้มากเป็นพิเศษ นั่นก็คือช้างนั่นเองค่ะ แหล่งค้นพบซากช้างดึกดำบรรพ์ในจังหวัดนครราชสีมานี้ ถือเป็นแหล่งค้นพบฟอสซิลของช้างโบราณที่มีขนาดใหญ่ที่สุด หลากหลายที่สุด และสมบูรณ์ที่สุด โดยแหล่งที่มีการค้นพบมากที่สุดนั่นอยู่ที่ตำบลท่าช้าง และตำบลช้างทอง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จนได้รับการขนานนามว่า สุสานช้างโบราณ ฟอสซิลของช้างที่พบที่นี่ ถือว่ามีความหลากหลายมากที่สุดในโลก เนื่องจากว่ามีการค้นพบช้างโบราณถึง 8 สกุล จาก 43 สกุล ที่มีการค้นพบทั่วโลก อันได้แก่ ช้างกอมโพทีเรียม ช้างโปรไดโนทีเรียม ช้างโปรตานัทคลัส ช้างเตโลโพดอน ช้างสเตโกโลโพดอน ช้างสเตโกลดอน ช้างซิโนมาสโตดอน และช้างเอซิลาฟ นอกจากจะจัดแสดงซากฟอสซิลของช้างที่พบในประเทศไทยแล้ว ยังมีแผนภูมิวิวัฒนาการของช้างดึกดำบรรพ์มาจนถึงปัจจุบัน ไล่ตั้งแต่บรรพบุรุษช้างที่มีขนาดตัวเท่าหนูมาถึงปัจจุบัน มีงวงเพียงสั้นๆ และไม่มีงา มีชื่อว่า มิวลิทีเรียม จุดเด่นของช้างดึกดำบรรพ์ที่ค้นพบในภูมิภาคนี้ คือช้างสี่งา สำหรับรูปจำลองของช้างสี่งานั้น เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปตามท้องถนนบริเวณตำบลท่าช้าง พระเอกอีกหนึ่งตัวสำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ นอกจากช้างแล้วนั่นก็คือเอฟโคราช เอฟโคราชนี้เป็นบรรพบุรุษของลิงอุรังอุตังที่เป็นญาติใกล้ชิดต่างฝ่ายสายพันธุ์กับมนุษย์ ที่มีชีวิตอยู่ในช่วง9 ถึง 7 ล้านปีก่อน เนื่องจากว่ามนุษย์และเอฟนั้นมีบรรพบุรุษเดียวกัน แต่เพิ่งจะมีการแยกสายพันธุ์อย่างชัดเจนในช่วง 9 ถึง 7 ล้านปีก่อน ดังนั้นการค้นพบขากรรไกรล่างของเอฟโคราช ซึ่งมีลักษณะโค้ง เป็นรูปตัวยูใกล้เคียงกับเอฟปัจจุบันและมนุษย์มากที่สุด ดังนั้นข้อมูลนี้อาจจะเป็นข้อบ่งชี้ว่า บริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบันนี้อาจเป็นแหล่งกำเนิดของมนุษย์และเอฟในปัจจุบันก็เป็นได้ หลุดจากอาคารหลังที่ 2 แล้วเราจะเข้าสู่อาคารหลังที่ 3 กันค่ะ ซึ่งจะพาเราย้อนอดีตไปไกลกว่าอาคารหลังที่ 2 อีก นั่นก็คือยุคไดโนเสาร์ พื้นที่ในเขตจังหวัดนครราชสีมาและภาคอีสานนี้ตั้งอยู่บนชั้นหินที่เรียกว่ากลุ่มหินโคราช ซึ่งเป็นชั้นหินที่อยู่ในยุคไตรแอสซิก หรือประมาณ 245-65 ล้านปีมาแล้ว กลุ่มหินดังกล่าวนี้ก็ยังพบเป็นแห่งๆในบริเวณภาคเหนือและภาคใต้ของประเทศไทยอีกด้วย ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าในอนาคตเราจะพบซากไดโนเสาร์ที่บริเวณภาคเหนือและภาคใต้กัน กลุ่มหินโคราชประกอบไปด้วยหินดินดาน หินทรายแป้ง หินทราย หินกรวดมน ตอนบนของหินชุดนี้มีชั้นของเกลือหินและยิปซัมอยู่ด้วย เนื่องจากชั้นหินเหล่านี้มีสีแดงเกือบทั้งหมด จึงเรียกหินชุดนี้ตามลักษณะทางกายภาพว่า ชั้นหินตะกอนแดง ซึ่งมีความหนากว่า 4,000 เมตร จากอายุอานามของหินกลุ่มโคราชนั้นทำให้เราพอมีความหวังว่าเราจะได้พบกับไดโนเสาร์ซึ่งมีชีวิตอยู่ในยุคไตรแอสซิกบ้าง เมื่อได้มีการขุดพบกระดูกหัวเข่าด้านซ้ายของไดโนเสาร์ ซอโรพอดที่ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นในปีพ.ศ. 2519 และหลังจากนั้นก็มีการค้นพบซากฟอสซิลของไดโนเสาร์อีกนับไม่ถ้วนทั่วทั้งแผ่นดินอีสาน เมื่อเดินเข้ามาในถ้ำเพื่อจะทะลุเข้าสู่อาคารหลังที่ 3 รับรองว่าใครหลายคนก็ต้องตกใจกับเสียงคำรามกึกก้องของสัตว์เลื้อยคลานผู้น่าสะพรึงกลัว ที่ยื่นหน้าออกมาทักทายต้อนรับกันค่ะ มันก็คือไดโนเสาร์ตระกูลทีเร็กซ์นั่นเอง แผ่นดินอีสานนั้นมีการค้นพบไดโนเสาร์มากมายหลายชนิด ทั้งชนิดซอโรพอดซึ่งเป็นไดโนเสาร์สี่ขาที่มีขนาดใหญ่และกินพืชเป็นอาหาร กับไดโนเสาร์ อีกหนึ่งชนิดก็คือเทอโรพอดซึ่งเป็นไดโนเสาร์ที่เดินด้วยสองขาหลัง มีขาหน้าสั้นและกินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร ไดโนเสาร์ที่ค้นพบนั้นมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ทั้งตัวเต็มวัย วัยเด็ก และ พันธุ์ที่พบมากในแถบจังหวัดนครราชสีมา ก็ได้แก่อีกัวโนดอน ไดโนเสาร์กินพืชที่มีลักษณะเด่นตรงที่นิ้วโป้งขาหน้าจะมีหนามแหลมยื่นออกมา นอกจากนี้ยังมีไดโนเสาร์ที่เป็นสกุลและชนิดใหม่ของโลก ได้แก่ สยามไมไทแลนัส อีสานแอนซิส สยามโมซอรัส สุธีธรณี และไดโนเสาร์สกุลคาโนซอร์ ซึ่งยังไม่พบชิ้นส่วนสำคัญที่จำแนกว่าเป็นพันธุ์ใดกันแน่ ซึ่งทั้ง 3 ชนิดที่กล่าวมาเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อทั้งหมด รูปนี้จะเป็นหุ่นจำลองของสยามไทโมแลนัส อีสานแอนซิส รูปขวา และ อีกัวโนดอน แม่ลูกอยู่ซ้ายที่กำลังต่อสู้เอาชีวิตรอดจากวงจรชีวิตธรรมชาติ ภาพนี้จะเป็นโครงกระดูกจำลองของไดโนเสาร์ภูเวียง โกซอรัส สิรินธรณี ซึ่งค้นพบครั้งแรกที่ภูเวียงจังหวัดขอนแก่น และต่อมาได้พบซากที่สมบูรณ์มากที่สุดที่ภูคุ้มข้าว อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ก่อนที่จะออกจากอาคารหลังที่ 3 เราจะพบหุ่นไดโนเสาร์กับลานจำลองขุด ซากและร้านขายของ และที่ระลึกเล็กๆ เมื่อออกจากอาคารหลังที่ 3 แล้วก็ได้เวลาเดินชมรอบๆอาคารค่ะ ซึ่งจะมีเนื้อที่อีกกว้าง ซึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือหุ่นจำลองของไดโนเสาร์และช้างดึกดำบรรพ์และขุนขุดไม้กลายเป็นหิน ซึ่งเป็นหลุมขุดของจริงที่มีอยู่หลายหลุม แต่จากการสอบถามมาได้ว่า หลุมขุดนั้น มีหญ้าปกคลุมขึ้นมาก ถึงไปก็คงมองไม่เห็น เราก็เลยไม่ได้เก็บบรรยากาศมาฝากกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะ ที่เราพาไปชมกับพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินทั้ง 3 โซนหลัก มีทั้งพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน ช้างดึกดำบรรพ์แล้วก็สุดท้ายนะคะไดโนเสาร์วันนี้ที่เราพาไปชมกัน คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะได้สาระความรู้กันพอสมควรนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยให้ไปเยี่ยมชมที่พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินแห่งนี้นะคะ เพราะอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองโคราชเลยสำหรับใครที่อยู่แถวนั้นนะคะ ก็ขอเชิญชวนไปกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าจะได้ทั้งสาระความรู้แล้วก็ความสนุกกันด้วยสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปนะคะ บ๊ายบาย